สื่อสาธารณะคืออะไร แตกต่างกับสื่อที่เราเห็นทุกวันนี้อย่างไร สื่อที่เรารับอยู่ทุกวันนี้ถือเป็นสื่อเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งเป็นการลงทุนเพื่อแสวงหาผลกำไรที่ได้จากการขายโฆษณาในรูปแบบต่างๆ เมื่อสื่อพาณิชย์ผลิตรายการบนต้นทุนของกลุ่มทุน จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มทุนนั้น ทั้งในแง่ของเนื้อหา และการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสื่อเพื่อการพาณิชย์มองผู้รับสื่อเป็นผู้บริโภค และจัดผู้รับสื่อออกเป็นกลุ่มเป้าหมาย ตามความหมายทางการตลาด เช่น ปริมาณ รายได้ การศึกษา เพศ ถิ่นที่อยู่อาศัย ผู้ลงทุนในสื่อเพื่อการพาณิชย์นำเสนอเนื้อหารายการ โดยมุ่งสร้างความนิยมรายการ ทุน จึงเป็นตัวกำหนดทิศทาง เนื้อหา วิธีการนำเสนอ และกลุ่มเป้าหมาย เพื่อตอบสนองผลกำไรสูงสุด ทำให้กลุ่มผู้รับสื่อที่กำลังซื้อน้อย เช่นเด็กและเยาวชน ผู้พิการ เกษตรกร กลุ่มเฉพาะ ถูกละเลย ไม่ได้รับความสำคัญ ในขณะที่สื่อสาธารณะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาษีสรรพสามิตตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อต้นทุนคือภาษีของประชาชน สื่อสาธารณะจึงมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนทั้งในแง่ของเนื้อหาและการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเพราะไม่ต้องกังวลว่าจะขายโฆษณาได้หรือไม่ด้วยการที่สื่อสาธารณะมองผู้รับสื่อเป็นพลเมืองดังนั้นการกำหนดกลุ่มเป้าหมายผู้รับสื่อจึงไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายตามความหมายทางการตลาดทำให้การแบ่งกลุ่มผู้รับสื่อเป็นไปตามอายุเพศและความสนใจไม่ใช่รายได้หรือกำลังซื้อจึงเป็นโอกาสให้มีพื้นที่รายการสำหรับกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือใหญ่ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้ผู้ชมให้มีรายการที่มีเนื้อหาแตกต่างออกไปมากยิ่งขึ้นด้วยและนั่นคือ สื่อสาธารณะคืออะไรแตกต่างกับสื่อที่เราเห็นทุกวันนี้อย่างไร สื่อที่เรารับอยู่ทุกวันนี้ถือเป็นสื่อเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งเป็นการลงทุนปริมาณรายได้การศึกษาเพศถิ่นที่อยู่อาศัยผู้ลงทุนในสื่อเพื่อการพาณิชย์นำเสนอเนื้อหารายการโดยมุ่งสร้างความนิยมรายการทุนจึงเป็นตัวกำหนดทิศทางเนื้อหาวิธีการนำเสนอและกลุ่มเป้าหมายเพื่อตอบสนองผลกำไรสูงสุดทำให้กลุ่มผู้รับสื่อที่กำลังซื้อน้อยเช่นเด็กและเยาวชนผู้พิการเกษตรกรกลุ่มเฉพาะถูกละเลยไม่ได้รับความสำคัญในขณะที่สื่อสาธารณะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาษีสรรพสามิตตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อต้นทุนคือภาษีของประชาชนสื่อสาธารณะจึงมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนทั้งในแง่ของเนื้อหาและการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเพราะไม่ต้องกังวลว่าจะขายโฆษณาได้หรือไม่ด้วยการที่สื่อสาธารณะมองผู้รับสื่อเป็นพลเมือง สำนักรับฟังและการมีส่วนร่วมเพื่อรับฟังความคิดเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนประชาชนในภูมิภาคต่างๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนารายการ รายการเปิดบ้านไทย พี บี เอส เพื่อแนะนำให้ประชาชนรู้จักสถานีมากยิ่งขึ้น รายการสถานีประชาชน ซึ่งเป็นสื่อกลางในการนำเสนอปัญหาและทางออกให้แก่ประชาชน นอกจากนี้ยังมีการจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุนผู้ผลิตการจัดอบรมนักข่าวพลเมือง เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ทำหน้าที่นำเสนอปัญหาในท้องถิ่นของตน ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเพื่อความเป็นสาธารณะของสถานี เพื่อให้ไทย พี บี เอส เป็นพื้นที่เสรีของทุกคน เคียงบ่าเคียงไหล่กับสื่อสาธารณะระดับสากล เพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง